สิบข้อเหมือนกัน ข้อที่หนึ่ง ไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึก ของตน ชอบแต่จะวิพากษ์ ตำหนิผู้อื่น หรือพูดง่ายๆข้อนี้คือชอบแต่จะนินทาว่าร้ายผู้อื่น นักศึกษาดูว่าใครเป็นคนชอบนินทาว่าร้าย อยู่ในข้อนี้ ข้อที่สอง กล่าวหาตำหนิตัดสินทำลายขวัญ คำว่าตัดสินทำลายขวัญ สมน้ำหน้า เวลาเพื่อนทำอะไรผิดพลาดซ้ำเติม คือข้อนี้ ข้อที่สามบุมบามฉุนเฉียว โมโหร้ายชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ บางทีเรื่องนิดเดียวโอ้โหโวยวายจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นี่ อี คิว ต่ำ ตัวอย่างหนึ่งที่ครูยกตัวอย่างเสมอคือ ขี้หมากองเดียว ยิงกันตาย ขี้หมากองเดียวเรื่องเล็กนิดเดียวเห็นไหม ยิงกันตาย เนี่ย เป็นเรื่องจริงด้วย เกิดขึ้นเพราะบ้านสองบ้านอยู่ติดกันน่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีใช่ปะ น่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีรักเอื้ออาทรกัน คนหนึ่งชอบเลี้ยงหมาคนหนึ่งไม่ชอบเลี้ยงหมา ก็ความชอบต่างกันไม่เป็นไร นี่วันหนึ่งหมาบ้านนี้ไปขี้เผลอเขาก็ระวังอยู่แล้วลูกบ้านนี้ไม่ชอบเมื่อจังหวะเผลอได้หมามาขี้หน้าบ้านคนนี้ไม่ชอบ แล้วทำไงก็ไล่ตีหมาเขา เมื่อไล่ตีหมาเจ้าของบ้านรักหมาเป็นไง ก็ต่อว่า ทำไมต้องไล่ตีมันด้วยบอกฉันก็ได้ฉันไปโกยทิ้งก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเถียงไปเถียงมาทะเลาะไปทะเลาะมา เอาปืนไปยิงเขาตายแล้ว เห็นไหมติดคุก ติดคุก ขาดสติเห็นไหม ข้อห้า อาฆาตแค้น เนี่ย อี คิว ต่ำ อาฆาตแค้น ชอบผูกใจเจ็บ แค้น ต้องชำระ ลูกผู้ชายฝ่ายไปก่อนสิบปียังไม่สาย อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ข้อที่หก ไม่ใส่ใจความรู้สึกผู้อื่นก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ไม่แคร์ไม่ได้ ฮะ ข้อห้าเมื่อกี้ไงผ่านมาแล้วไปหาเอง นะอย่ามาจดเอาทุกตัวไม่เอา นะ ข้อเจ็ดชอบทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาผิด เนี่ยเห็นไหมฮะ เธอนั่นแหละเป็นตัวละการเธอนั่นแหละอะไรประมาณซ้ำเติมอยู่บ่อยๆนะ ยึดมั่นในความคิดความเชื่อตนเองมากเกินไป ข้อที่แปดเนี่ย ตรงกับคำว่าอัตตาสูงพวกเราเคยได้ยินคำว่าอัตตาไหม พออ่างไม่หันอากาศต่อเต่าต่อเต่าสระอัตตา ความมีตัวตนสูง อัตตา คนที่มีตาสูงไม่ฟังใคร ใช่ไหม ฉันถูกเสมอ คนอื่นผิดหมด ฉันเท่านั้นอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคนที่มีตาสูงไปอยู่ที่ไหนก็มักจะเกิดปัญหาเกิดความเครียดนะ ไม่ฟังไม่เป็นผู้ฟังที่ดี ไม่เป็นผู้ฟังที่ดี ชอบบั่นทอนกำลังใจคู่สนทนาเวลาใครมาเล่าให้ฟังก็พอแล้วไม่ต้องไม่ต้องพูดแล้วฉันรู้หมดแล้ว ให้พูดอยู่ขัดจังหวะเขาอยู่เรื่อยอะไรประมาณนั้นข้อสิบ สร้างภาพว่าตนเองดีเก่งฉลาดเหนือกว่าใคร นี่คือสิบข้อ อี คิว ต่ำ กับสิบข้อ อี คิว สูงเมื่อกี้ พวกเราลองเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบกัน ว่า เรา อี คิว สูงหรือ อี คิว ต่ำ เห็นไหมเปรียบเทียบกันแต่นี้ เพื่อให้เราเห็นชัดเจน ครูมีคลิปวิดีโอจะให้เราดู สองคนนี้เป็นคนที่โอ้โห น่าจะเครียดสุดๆในชีวิต แต่เขายังมียิ้มแย้มแจ่มใสดำเนินชีวิตได้ตามปกติ มองโลกในแง่ดี นะฮะอ้าวนักศึกษาลองดูครูจะให้ดูประกอบคนที่มีลักษณะคนมี อี คิว สูง
ช่วงสนทนาในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับหวังว่าท่านผู้ชมดูแล้วจะได้กำลังใจนะครับ ท่านผู้ชมฮะถ้าลูกของท่านผู้ชมเกิดมาไม่มีแขนไม่มีขาจะทำยังไงกับเขา จะทิ้งเขาไหมและเขาจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไร วันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของสองชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งแขนพึ่งขาก็เป็นคนดีของสังคมได้ แขกรับเชิญคนแรกนะครับเธอลืมตาขึ้นมาดูโลกได้แค่สี่เดือนที่ผ่านมานี่เองครับเกิดมามีแต่หัวกับตัว ครั้งแรกที่คนที่เป็นแม่เห็นนั้นแม่ไม่ร้องไห้ไม่เสียใจ แต่ยังคงให้ความรักและดูแลลูกคนนี้เป็นอย่างดีขอเชิญท่านพบกับน้องเนยหรือว่าเด็กหญิงพลอยประพัฒน์และคุณแม่จันจิราเกิดแก้วครับ
ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่
ครับสวัสดีครับเชิญฮะ โอ้โห น่ารักนะฮะ น่ารักจังเลยน้องเนย ถ้าทางเหมือนจะเป็นเด็กอารมณ์ดีไหม
ค่ะ
ชื่อเล่นว่าน้องน้ำนะครับ
น้ำค่ะ
น้องน้ำนี่เป็นคุณแม่นะฮะส่วนน้องเนยนี่เป็นเป็นเจ้าตัวเล็กนี่นะครับ ก็คือเพิ่งจะอายุสี่เดือนนะฮะ
ค่ะ
คลอดมาได้สี่เดือนเองแขนขวาไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับแขนซ้ายก็มีอยู่นิดนึงแต่ดูเหมือนว่าจะมีเล็บอยู่ อยู่สักสองสองเล็บกว่าๆมั้งฮะ นิดเดียวเท่านั้นเอง สองเล็บ เล็กๆอันนี้นะครับว่าไงลูกว่าไงลูกตาแป๊วทีเดียวนะครับ <laughs> ยิ้มด้วย สองเล็บเล็กๆนี่นะครับท่านผู้ชมฮะในอนาคตนี่จะเป็นสองสองเล็บที่ที่จะมีประโยชน์สำหรับตัวเธอมากเลยส่วนล่างของร่างกาย มีอยู่เท่านี้นะครับ ถ้าทางจะเป็นเด็กที่ฉลาดเฉลียวมาก นะฮะคุณแม่ก็คือน้องน้ำยังเด็กอยู่เลยอายุเท่าไหร่ครับปีนี้ครับ
สิบหกค่ะ
แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยนะฮะ
ค่ะ
คุณคุณพ่อของน้องเนยก็อายุยังน้อยอยู่
ค่ะ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่ฮะ
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้านะฮะ ทำงานอะไรครับคุณพ่อคุณแม่
พ่อ พ่อเขาทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะไม่ได้ทำค่ะ เลี้ยงน้องอย่างเดียว
เลี้ยงเลี้ยงน้องอย่างเดียว ตอนที่ท้องน้องเนยเนี่ยเรารู้ถึงความผิดปกติของน้องเนยป่ะครับ
ไม่รู้เลยค่ะ
ตอนไปฝากท้องนี่หมออัลตราซาวด์หรือเปล่าครับ
ซาวค่ะ
อัลตราซาวด์ด้วย
ค่ะ
ว่าไงล่ะว่าไงน่ารักจริงๆเลยคนนี้ เอ่อตาแป๊วทีเดียวเนาะ เนาะลูกเนาะ น่ารัก <laughs> ขออุ้มได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่รู้สิอยากอุ้มอ่ะ ว่าไงลูก ว่าไงลูก น่ารักจริง แล้วหมอไม่บอกเลยว่าน้องน้องเนยเนี่ย มีความผิดปกติยังไง
ไม่ได้บอกอะค่ะ
ในอัลตราซาวด์นี่อาจจะดูยากหน่อยใช่ครับแล้วพอออกมาเป็นยังไงฮะวินาทีแรกที่เราเห็น
ก็ตกใจค่ะ ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ทำใจนะตอนนั้นเลย
แล้ว เห็นแล้วทำใจเลยเหรอ
ค่ะ
ทำใจได้เลย
ได้
ว่าไงคะ ฮะ ฮะ เห็นตัวเองอะลูกเห็นตัวเองใช่ไหมลูกหืม จะทำยังไงลูก <laughs> น่ารักมากๆทำไมเราถึงไม่ได้เสียใจที่ลูกเกิดมาอย่างนี้
มันก็เสียใจนะคะ แต่ว่า ทุกคนร้องกันหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำร้องอีกคนนึง โตขึ้นมาเนี่ย ลูกน้ำจะคิดแบบคิดยังไง เขาอาจจะคิดว่าแบบเขาเป็นคนทำให้ทุกคนร้องไห้
เขาทำให้ทุกคนเสียใจ
เขาก็จะเสียใจไปด้วย และอีกอย่างหนึ่งถึงน้ำร้องไป ลูกน้ำก็ไม่ได้แขนได้ขาคืนมาอยู่ดี
อืมใช่ลูก น่ารักจะตายน่ารักน่าหวงมากๆจริงหรือเปล่าที่ว่ามีคนมาขอด้วย
มีค่ะ
จะขอไปเลี้ยง
ค่ะ
โอ้โหให้ไหม
ไม่ให้ลูกของเราค่ะออกมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงมันเป็นความรับผิดชอบของเรา ยังไงก็ต้องเลี้ยง
ใช่ แล้วน่ารักอย่างนี้เนาะ ไม่ให้หรอเนาะลูกเนาะ อ้าวลูกมันเขี้ยวเห็นไหมมันเขี้ยว อืม อ่ะเอาคืนดีกว่าคืนดีกว่า คุณหมอเขาบอกหรือเปล่าว่าเป็นเพราะอะไรที่ลูกของเราเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้
เขาก็ยังไม่บอกค่ะว่าเป็นอะไรเพราะเขาก็บอกว่าขอไปหาสาเหตุก่อนน้ำก็ถามเขาตลอดนะคะว่าลูกเป็นแบบนี้เพราะอะไร เป็นเพราะเราอายุน้อยไหมเป็นเพราะเกี่ยวกับว่าเราเป็นพาหะทาลัสซีเมียด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ค่ะแต่เขา
อ๋อน้ำนี่เป็นพาหะทาลัสซีเมียด้วย
ค่ะก็แต่ว่าเลือดน้องปกติ
ทาลัสซีเมียนี่ก็คือโรคเลือดชนิดหนึ่งฮะ
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าน้องได้เลือดพ่อเพราะว่าพ่อเขาปกติ
อืม เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่
ค่ะ
ก็ยังยังหาสาเหตุไม่เจอ
ค่ะ
เห็นบอกว่าวางแผนอนาคตของลูกไว้แล้ว
โตขึ้นสิ่งหนึ่งที่กลัวคือน้ำกลัวว่าลูกจะถาม ถามว่าทำไมน้องเนยไม่เหมือนคนอื่นทำไมน้องเนยไม่เหมือนเพื่อนแต่ก็คิดคำตอบไปแล้วคนเราทุกคนไม่จำเป็นต้องมีครบก็เป็นคนดีได้ฉลาดได้เก่งได้แล้วก็อีกอย่างนึงคืออยากให้ลูกเรียนสูงๆแล้วตัวน้ำเองแล้วก็ตัวพ่อของน้องเองก็ต้องขยันให้มากขึ้นน้ำก็จะเรียนสูงๆทำงานดีๆหาเงินมาทำแขนขาให้น้องยังไงลูกหนูก็ต้องได้เรียน
และ จะเลี้ยงลูกให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ เลี้ยงให้ดีค่ะ
จะ จะดีที่สุดและคนนี้จะต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่สังคมรักนะลูกนะ รักนะ ผมอยากจะขอเสียงปรบมือให้กับแม่คนนี้ครับ ยังไงเขาก็ต้องเป็นคนดีแล้วความตั้งใจของน้องน้ำที่แม้ว่าอายุจะยังน้อย เอ่ออยากจะให้ได้น้องน้ำได้มีกำลังใจ ในการเลี้ยงน้องเนยคนนี้ที่น่ารักมากๆคนนี้เนี่ยนะครับให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมเช่นเดียวกับแขกรับเชิญคนที่สองของเรา
ค่ะ
แขกรับเชิญคนที่สองของเราคนนี้เป็นแขกรับเชิญที่เช่นเดียวกัน ก็คือเกิดมาร่างกายไม่สมบูรณ์ แบบน้องเนยนี่แหละไม่มีแขนไม่มีขา แต่ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตด้วยตัวเองครับ โตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วทำงานส่งตัวเองจนเรียนจบปริญญาตรี เธอต่อสู้กับความพิการและใช้ชีวิตเหมือนคนปกติในสังคมได้เป็นอย่างดีครับ เป็นตัวอย่างที่แค่พูดถึงก็ขนลุกแล้วว่านี่คือตัวอย่างของคนสู้ชีวิต และเป็นคนที่สามารถสู้ชีวิตได้อย่างดีจนเป็นตัวอย่างให้ท่านจะได้เห็นดังต่อไปนี้ขอเชิญท่านพบกับคุณธนารีฟุ้งพินโยภาสครับเชิญ
ไม่ได้มืดฟ้าไม่ได้มีแค่ด้านมืด ด้านเดียวเสมอไปอยู่ที่ความคิดว่าเราจะเลือกอะไร
คุณนุ้ยนะครับคุณนุ้ยสบายดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับเคยมีคนชมคุณนุ้ยไหมว่าเป็นคุณนุ้ยนี่เป็นคนที่ฟันสวยมากคนหนึ่ง
มีค่ะเยอะค่ะ
เยอะนะฮะเป็นคนที่ฟันสวยยิ้มสวยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ฮะ
ก็ย่างจะสามสิบแล้วค่ะ เดือนพฤษภาครบสามสิบ
สามสิบปี
ค่ะ
จบปริญญาตรีแล้วจบที่ไหนครับ
ค่ะ จบมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ครับ
ค่ะคณะนิเทศศาสตร์เอกประชาสัมพันธ์ค่ะ
ทำงานประชาสัมพันธ์ครับท่านผู้ชมครับ จบด้วย ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
สามปีครึ่งค่ะ
สามปีครึ่งครับ และปัจจุบันทำงานที่ไหนฮะ
ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รับจองห้องพักที่ศูนย์คณะพระมหาไถ่พัทยาค่ะ
เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ด้วยประมาณนั้นด้วย
ค่ะโดยก็เป็นเป็นภาษาอังกฤษมา Reservation Supervisor ค่ะ
Reservation Supervisor ก็คือฝ่ายจองนะฮะแล้วก็เป็น
ค่ะ
Supervisor ด้วย Supervisor ก็คือเป็นหัวหน้าฮะเป็นเป็นหัวหน้าว่างั้นนะฮะดูภายนอกเราก็เห็นว่าคุณนุ้ยอาจจะไม่ไม่ปกติ
อือ อือฮึ
เอ่อ
อาจจะไม่สมบูรณ์ค่ะ ปกติดีค่ะ
อ่ะโทษทีขออภัยขออภัยขออภัยครับ <laughs> ใช้คำพูดผิดคำพูดผิด เอ่ออะไรนะฮะต้องต้องพูดว่าเอ่อ
ไม่สมอาจจะไม่สมบูรณ์พร้อม
ไม่สมบูรณ์
แต่ว่าเราก็ยังทำได้ปกติเหมือนคนทั่วไป
ปกติดี อยากจะให้ อยากจะให้น้องเนยได้เข้าใจน้องเนยคงเข้าใจหวังว่าคงเข้าใจนะลูกนะ เนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์น่ารักมากๆอาจจะไม่สมบูรณ์
น้องน่ารักมากเลย ค่ะ อือฮึ
แต่ปกติลูกนะ และมันสมองคนคนนี้เชื่อแน่ว่ามันสมองดีดเลยไม่รู้ชมแล้วชมอีกเพราะตาแกออกอะปรากฏว่าดูสินอนชื่อนอนหนูหมดเลย
ใช่
คนนี้น้ำคนนี้เนยคนนี้นุ้ยนะฮะ
ค่ะ
เออผมก็จะงงไปงงมาอยากให้น้องน้ำเนี่ยได้มีกำลังใจ ดูนะครับคนคนนี้ซึ่ง คือบอกว่าปกติเป็นเพราะคุณนุ้ยนี่ใช้ชีวิตปกติมาโดยตลอด
ด้วย
ทุกวันนี้
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะจากการเลี้ยงดูเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในสิ่งที่นุ้ยมอง
ฮะ
เพราะว่าอย่างนุ้ยเองอ่ะพ่อแม่เลิกกันตั้งแต่เล็ก
ครับ
นุ้ยอยู่กับพ่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ป๊าปลูกฝังมาตลอดป๊าก็พยายามที่จะเลี้ยงดูเราเหมือนคนปกติ เหมือนลูกทั่วๆไป เหมือนที่คุณน้ำบอกอะว่าลูกคนเดียวป๊าเลี้ยงได้